ไม่ว่าจะเป็นตำนานของเมโสโปเตเมีย ฮิบรู หรือกรีกโบราณ ล้วนมีเรื่องราวของปีศาจดูดเลือดกันมาช้านาน แต่สำหรับผีดูดเลือดหรือแวมไพร์ในยุคสมัยใหม่ เพิ่งจะเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายเมื่อราว 300 ปีมานี้เอง ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 เป็นต้นมา ตามความเชื่อพื้นบ้านในแถบยุโรปตะวันออก ซึ่งเป็นเรื่องราวของผู้ที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์ทั่วไป มีชีวิตเป็นอมตะอยู่ได้ด้วยการดื่มเลือด จนนำไปสู่เหตุการณ์ที่มีการพบซากศพและจับกุมผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแวมไพร์ เรื่องราวของปีศาจดูดเลือดมีการนำไปดัดแปลง เสริมแต่งนำเสนอในรูปแบบต่างๆมากมาย ซึ่งล้วนได้รับแรงบันดาลใจมาจากบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ ดังเช่น 3 คนที่เราจะกล่าวถึงต่อจากนี้ที่กล่าวได้ว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังตำนานแวมไพร์ยุคใหม่กันครับ 1. Arnold Paole แวมไพร์ทหารผ่านศึก ในปี 1727 Arnold Paole เพิ่งปลดประจำการจากการเป็นทหารที่กรีซและกลับมาตั้งรกรากอยู่ในบ้านเกิดที่ประเทศเซอร์เบีย โดยเขาได้เล่าให้ภรรยากับบรรดาชาวบ้านในหมู่บ้านฟังว่าระหว่างทางเขาถูกปีศาจผีดูดเลือดสะกดรอยตามและถูกลอบทำร้าย โดยอาโนยืนยันกับชาวบ้านว่าเขาจัดการกับปีศาจตนนั้นไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยการเผาซากศพของมัน และแก้อาการติดเชื้อจากการถูกทำร้าย ด้วยการกินดินฝังศพปีศาจเข้าไป แต่ถึงอย่างนั้นในใจลึกๆของเขาก็ยังหวั่นเกรงว่าตนเองจะเสียชีวิตก่อนวัยอันควร หลังจากนั้นไม่นานสิ่งที่เขาหวาดกลัวก็เกิดขึ้น อาโนเสียชีวิตลงจริงๆ และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวขึ้นในหมู่บ้าน เนื่องจากภายในระยะเวลาเพียง1เดือน ชาวบ้านต่างพากันพบเห็นอาโนรอบๆบริเวณหมู่บ้าน และบ้านเรือนของพวกเขา และในไม่ช้าคนเหล่านี้ก็เสียชีวิตโดยที่ไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจน เหตุการณ์รุนแรงมากขึ้นจนมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 16 คน ชาวบ้านจึงตัดสินใจยกพวกไปขุดร่างอาโนขึ้นมาจากหลุมฝังศพ และก็ต้องพบกับเรื่องน่าประหลาดใจว่าแม้เขาจะเสียชีวิตไปหลายเดือน แต่ศพของชายผู้นี้กลับไม่มีร่องรอยของการเน่าเปื่อยเลย อีกทั้งบริเวณผิวแก้มก็ยังมีเลือดฝาด และพบรอยเลือดบนริมฝีปาก เห็นดังนั้นชาวบ้านจึงหยิบลิ่มไม้ตอกปักลงไปที่หน้าอก และล้อมร่างเขาด้วยกระเทียม ซึ่งระหว่างนั้นอาโนที่ควรจะต้องตายไปแล้วก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะแน่นิ่งไป และในอีก 5 ปีต่อมาก็มีการพบแวมไพร์ในลักษณะเดียวกันนี้ออกล่าเหยื่อเกิดขึ้นอีก จนต้องมีการออกล่าตัวและหาทางกำจัดด้วยวิธีการเดียวกัน รายละเอียดส่วนใหญ่ในคดีของ Arnold Paole นี้อ้างอิงมาจากรายงานของแพทย์ทหารชาวออสเตรีย2คนที่ถูกส่งไปสอบสวนคดีดังกล่าว ซึ่งนักวิชาการมองว่ากรณีของอาโนมีอิทธิพลอย่างมากต่อรูปลักษณ์ของแวมไพร์ในเวลาต่อมา 2. เจ้าชายแห่งวาลาเคีย ต้นกำเนิด Dracula เจ้าชาย Vlad III แห่งอาณาจักรวาลาเคียหรือโรมาเนียในปัจจุบัน เป็นที่เลื่องลือในเรื่องของความกระหายเลือด ไม่ใช่ในแง่ของการดื่มเลือดมนุษย์ แต่เป็นผู้ที่ทารุณโหดร้ายกับเหล่าเชลยศึก เจ้าชายได้ตามรอยผู้เป็นพ่อขึ้นดำรงตำแหน่งผู้นำทางทหารของวาลาเคีย ระหว่างปี 1448 จนกระทั่งเสียชีวิตในปี 1476 โดยชื่อ Dracula ก็ได้รับการสืบทอดมาจากพ่อเช่นกัน ขณะที่เข้าร่วมในกองกำลัง The Order of the Dragon เพื่อปกป้องรักษาไม้กางเขน และต่อสู้กับศัตรูของศาสนาคริสต์ โดยเฉพาะจักรวรรดิออตโตมัน ในปี 1456 เจ้าชาย Vlad III ได้รับฉายา Vlad จอมเสียบ หรือ Vlad the Impaler มาครอบครอง จากการทารุณทหารฝ่ายศัตรูด้วยการใช้ไม้แหลมแทงเข้าไป แล้วปล่อยให้สิ้นใจ และในปี 1462 เขาก็ได้ใช้วิธีเดียวกันนี้ในการปลิดชีพศัตรูหลายพันคน เพื่อเป็นการตักเตือนหลังจากไล่ล่ากองทัพออตโตมันข้ามแม่น้ำดานูบไปจนมีชัยชนะ แต่แล้วในที่สุด Vlad III ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับออตโตมัน และเสียอาณาจักรวาลาเคียไป ทั้งยังถูกจองจำอยู่ในคุกฮังการีเกือบ 10 ปี ก่อนจะได้รับการปล่อยตัวออกมาในปี 1474 โดยในปี 1476 เขาก็กลับไปทวงอาณาจักรวาลาเคียคืนได้สำเร็จ แต่ปกครองได้ไม่นานเขาก็ถูกสังหารระหว่างการทำสงครามกับออตโตมันที่เมืองบูคาเรสต์ในปีเดียวกัน เรื่องราวของความกระหายเลือดของ Vlad III เจ้าชายแห่งวาลาเคียผู้นี้ถูกนำมาใช้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครแวมไพร์ที่โด่งดังที่สุดตลอดกาลอย่างเคานต์ Dracula ตัวละครหลักในนวนิยายสยองขวัญเรื่อง Dracula ในปี 1897 ของบราม สโตกเกอร์ที่มีฉากหลังเป็นปราสาทในทรานซิลเวเนีย นอกจากนี้ Vlad III ก็ยังนับว่าเป็นต้นแบบของแวมไพร์ในนวนิยายสมัยใหม่อีกด้วย 3. เคาน์เตส Elizabeth Báthory ในปี 1575 เกือบ 100 ปีหลังยุคของ Vlad III แห่งวาลาเคีย Elizabeth Báthory ในวัย 15 ปี บุตรสาวตระกูลชนชั้นสูงในเมืองยีบาโต ประเทศฮังการี ตระกูลที่มีอำนาจปกครองเหนือดินแดนทรานซิลเวเนียส่วนใหญ่ ได้ตกลงแต่งงานกับเฟเรนซ์ นาดัสดี บุตรชายตระกูลชนชั้นสูงอีกตระกูลหนึ่ง แม้ว่าสามีจะเป็นหนึ่งในขุนนางที่มีอำนาจมากที่สุดในฮังการี แต่อำนาจของตระกูลบาโทรีฝ่ายภรรยานั้นอยู่เหนือกว่าตระกูลสามีมาก ด้วยเหตุนี้อลิซาเบธจึงยังคงรักษานามสกุลดั้งเดิมของตนเอาไว้ได้ หลังจากแต่งงานแม้ว่าเฟเรนซ์จะใช้ชีวิตสมรสส่วนใหญ่หมดไปกับการทำสงครามกับจักรวรรดิออตโตมัน แต่ว่าสามีภรรยาคู่นี้ก็มีเวลาในการสั่งสมชื่อเสียงในเรื่องของการปฏิบัติต่อคนรับใช้อย่างโหดร้ายทารุณ และหลังจากผู้เป็นสามีเสียชีวิตลงในปี 1604 ความโหดร้ายของอลิซาเบธก็มากขึ้นเรื่อยๆ โดยมีการกล่าวหาว่าเธอสั่งให้ข้ารับใช้ไปพาเด็กผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านมาทำงานในปราสาทแอคติสที่อาศัยอยู่ แต่สาวๆเหล่านั้นไม่เคยมีใครได้กลับออกมาจากปราสาทอีกเลย มีการรายงานว่าพวกเธอนั้นถูกทรมานอย่างโหดร้ายด้วยสารพัดวิธี เช่นการใช้เครื่องมือมีคมตอกเข้าไปใต้เล็บ และยังมีการดื่มหรือนำเอาเลือดของหญิงสาวเหล่านั้นมาอาบอีกด้วย ผ่านไป 30 ปี จักรพรรดิแมทเทียสที่ 2 แห่งฮังการีได้ส่งขุนนางลงไปสอบสวนข่าวลือที่น่าสะพรึงกลัวนี้ แม้ว่าจะไม่มีการร้องเรียนเป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับการกระทำของอลิซาเบธ แต่ว่าขุนนางก็ได้รับฟังคำให้การจากพยานมากกว่า 300 ปาก ที่ระบุว่าอลิซาเบธได้ล่อลวง ลักพา ทรมาน และสังหารเด็กสาวในหมู่บ้านไปเป็นจำนวนมาก ทั้งยังพบหลักฐานหลายชิ้น เช่นร่างไร้ลมหายใจของเหยื่อ ชิ้นส่วนมนุษย์ และเด็กสาวที่ถูกคุมขังอยู่ในปราสาท นอกจากนี้ข้ารับใช้คนหนึ่งยังอ้างว่าเคยพบเห็นบันทึกในห้องของเคาน์เตสที่บันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับเหยื่อทุกราย รวมแล้วกว่า 650 ราย เคาน์เตส Elizabeth Báthory ถูกจับกุมในเดือนธันวาคมปี 1609 ในข้อหาฆาตกรรมเด็กหญิง 80 คน แต่ว่าก็ไม่เคยถูกพิจารณาคดี เนื่องจากสถานภาพทางสังคมของเธอ ส่วนโทษทัณฑ์ที่เธอได้รับก็คือการถูกกักขังอยู่ในปราสาทแอคติสจนกระทั่งเสียชีวิต เรื่องราวความโหดร้ายทารุณของ Elizabeth Báthory ได้รับการบันทึกโดย Guinness World Record ว่าเป็นฆาตกรหญิงที่สังหารเหยื่อมากที่สุด แม้ว่าจำนวนเหยื่อที่แน่ชัดจะยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ อีกทั้งเรื่องราวของเธอยังได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของตำนานพื้นบ้าน ด้วยการพรรณนาถึงพฤติกรรมที่มีแนวโน้มที่คล้ายกับแวมไพร์ เช่นการอาบเลือดของสาวพรหมจรรย์เพื่อรักษาความงามและความอ่อนเยาว์ ซึ่งสิ่งนี้ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรื่องราวมากมายในช่วงศตวรรษที่ 18 และ 19 ส่งผลให้อลิซาเบธได้รับฉายาทางวรรณกรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงความกระหายเลือดของเธอว่าเคาน์เตสเลือด Blood Countess และเคาน์เตส Dracula